สวัสดีค่ะ โรงเรียนวัดชัยชนะสงครามของเรานะคะ นับได้ว่าเป็นโรงเรียนที่มีความพร้อมในทุกๆด้าน ไม่ว่าจะเป็นในด้านของเทคโนโลยี สื่อการสอน ตลอดจนบริบทของสังคมที่อยู่ในย่านของการค้าขาย แต่ทั้งนี้นะคะ โรงเรียนของเราก็ยังคงให้ความสำคัญกับพระพุทธศาสนา ทั้งในส่วนของคุณธรรม จริยธรรม ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ทางโรงเรียนได้รับความอนุเคราะห์และรับการสนับสนุนนะคะ จากทางวัดชัยชนะสงครามแห่งนี้นะคะ โดยมีพระเดชพระคุณพระราชวิริยสุนทร เจ้าอาวาสวัดชัยชนะสงครามเป็นผู้ให้การสนับสนุน โดยท่านได้มอบหมายให้กับพระมหาวีรพัฒน์รัตนปัญโย เป็นหัวหน้าคณะสงฆ์เข้ามาทำการสอนในโรงเรียนของเราแห่งนี้นะคะ นมัสการเจ้าค่ะ ค่ะ พระอาจารย์เข้ามาสอนธรรมะให้กับโรงเรียนให้กับนักเรียนของเราเนี่ยในด้านใดบ้างคะ
อาตมาก็พร้อมด้วยคณะสงฆ์ ได้รับมอบหมายจากพระเดชคุณหลวงพ่อ ให้เข้ามา ดูแลให้การสอนให้กับนักเรียนโรงเรียนวัดชัยชนะสงคราม ใน หลายๆด้าน ช่วงแรกๆก็มาสอนเกี่ยวกับ พระพุทธศาสนานักเรียนชั้นป .1 ถึงป .6 ต่อมาก็ได้ เล็งเห็นความสำคัญในการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมให้กับเด็กๆ เพราะมีคติที่ว่าเด็กดีต้องมีคุณธรรม ทางคณะสงฆ์ทางคณะพระอาจารย์ ก็เลย ได้จัดทำโครงการ อีกหลายๆโครงการ เช่นโครงการ อบรมคุณธรรมจริยธรรมค่ายพุทธบุตร ได้ให้นักเรียนพร้อมด้วยคณะครูโรงเรียนวัดชัยชนะสงคราม ร่วมกันเข้าค่ายพุทธบุตรเพื่ออบรมคุณธรรมจริยธรรม แล้วก็จัดทำโครงการบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อน เพื่อให้นักเรียน ที่เป็นนักเรียนชายของโรงเรียนของเราได้มีโอกาส บรรพชาสามเณรเพื่อทำความดีในช่วง โรงเรียนปิดภาคฤดูร้อน แล้วก็ยังมีโอกาสเปิดโอกาสให้กับนักเรียนผู้หญิงได้บวช ศีลจารินี หรือว่าบวชเนกขัมมะชีพราหมณ์ เพื่อเป็นการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมให้กับเด็กๆด้วย แล้วก็อีกโครงการหนึ่งที่ถือว่าสำคัญมากก็คือโครงการสอบธรรมศึกษาสนามหลวง ซึ่งทางวัดของเราได้ร่วมกับโรงเรียนของเรา ได้เปิดโอกาสให้นักเรียนชั้นป .4 ป .5 ป .6 พร้อมด้วยคณะครู เกือบทั้งโรงเรียนเลย ได้เข้าร่วมการเรียนธรรมศึกษา และก็เข้าสู่การสอบธรรมศึกษาสนามหลวง ซึ่งในแต่ละปีก็ มีนักเรียนและมีคณะครูสอบได้เป็นจำนวนมาก ก็ถือว่าประสบความสำเร็จ ถือว่าเป็นการเสริมสร้างปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรมให้กับเด็กๆในโรงเรียนได้เป็นอย่างดี
ค่ะนอกจากกิจกรรมนะคะบวชสามเณรภาคฤดูร้อนแล้วก็ ยังมีกิจกรรมอะไรอีกคะที่พระอาจารย์เข้ามามีบทบาทในโรงเรียนแห่งนี้ค่ะ
กิจกรรมที่สำคัญ ที่ ได้สร้างชื่อเสียงให้กับโรงเรียนของเรา ก็คือกิจกรรมการสวดมนต์หมู่สรรเสริญพระรัตนตรัยทำนองสรภัญญะ ซึ่งถือว่าเป็นกิจกรรมส่งเสริมพระพุทธศาสนา ส่งเสริมให้นักเรียนเป็นคนดีมีคุณธรรมมีจริยธรรม ทางโรงเรียนของเราก็ได้ ให้นักเรียน ทั้งโรงเรียนพร้อมด้วยคณะครูอาจารย์ได้สวดมนต์ทุกเช้าวันศุกร์ อาตมาก็ได้เข้ามาเห็นในช่วงมาแรกๆเห็นคณะครูนำนักเรียนสวดทุกเช้าวันศุกร์อาตมาก็เลย มองเห็นความสำคัญในการพานักเรียนสวดมนต์ อาตมาก็เลยเข้ามามีส่วนร่วมในการทำกิจกรรมนี้ด้วยการนำนักเรียนนำคณะครูได้สวดมนต์ทุกเช้าวันศุกร์ และนั่นเองเป็นจุดเริ่มต้นของการฝึกให้นักเรียนโรงเรียนของเราได้ สวดมนต์หมู่สรรเสริญพระรัตนตรัยทำนองสรภัญญะที่ถูกต้องถูกทำนองถูกอักขระ ของ กระทรวงวัฒนธรรม อาตมาก็ได้ทำการฝึกสอนนักเรียนโรงเรียนของเรา จน ชำนาญ แล้วก็ส่งเข้าไปประกวดตาม สถานที่ต่างๆ แล้วก็ได้รับรางวัลมามากมายอย่างที่ตั้งอยู่ด้านหน้าของอาตมา
เจ้าค่ะแล้วรางวัลไหนนะคะที่พระอาจารย์คิดว่าเป็นรางวัลที่สร้างความภาคภูมิใจให้กับทางคณะพระอาจารย์ตลอดจนทางโรงเรียนแล้วก็นักเรียนของเราคะ
ถ้าถามว่าเป็นรางวัลที่ภาคภูมิใจก็ภาคภูมิใจทุกรางวัล แต่ถ้าถามว่า มีความสำคัญและได้มา ยากเป็นอย่างมากก็คือรางวัลนี้ โล่นี้เป็นโล่ที่ได้รับมาจาก กรมการศาสนา เป็นการแข่งขันสวดมนต์หมู่สรรเสริญพระรัตนตรัยทำนองสรภัญญะระดับประเทศ ซึ่งในรอบนี้เป็นรอบ คัดเลือกในกรุงเทพมหานคร ซึ่งเป็นการแข่งขันในพื้นที่ มัธยมศึกษาเขต1ซึ่งรวมเอาประถมศึกษาเขต1กับเขต2รวมด้วยกัน ซึ่งก็มีหลายหลายโรงเรียน เป็นร้อยๆโรงเรียน โรงเรียนของเราก็ได้รับรางวัลชนะเลิศ ก็ถือว่าเป็นรางวัลที่น่าภาคภูมิใจเป็นอย่างมาก และอีกหนึ่งโล่ก็คือโล่ พระประธานจากสมเด็จพระสังฆราช ซึ่งโรงเรียนเราได้เข้าไปประกวด ที่ พุทธมณฑลจังหวัดนครปฐมได้รางวัลชนะเลิศมาเช่นเดียวกัน นี่ก็ถือว่าภาคภูมิใจ
นะคะก็คือนอกจากรางวัลพวกนี้แล้วนะคะ ตลอดจนพระอาจารย์เนี่ยได้เข้ามาทำการสอน ตลอดจนอบรมคุณธรรมจริยธรรมให้กับคณะครูแล้วก็นักเรียนใช่ไหมคะแล้วก็ยังมีการบวชสามเณรภาคฤดูร้อนตลอดจนการสวดมนต์หมู่สรพัญญาให้กับนักเรียนนะคะจะเห็นได้ว่าพระอาจารย์เนี่ยได้นำธรรมะใช่ไหมคะเข้ามาใช้กับนักเรียนของเรานะคะพระอาจารย์ได้สร้างกิจกรรมต่างๆมากมายให้กับนักเรียนของเราอยากจะถามพระอาจารย์ว่าพระอาจารย์เนี่ยคิดว่านักเรียนเนี่ยสามารถนำประโยชน์จากธรรมะที่ได้รับ การเรียนได้รับการสั่งสอนจากพระอาจารย์เนี่ยไปใช้ประโยชน์ในด้านใดบ้างคะ
เจริญพร อาตมาคิดว่าสำคัญมากที่สุด ธรรมะหรือว่าคุณธรรม ในการที่จะนำชีวิตของนักเรียน หรือของคณะครูอาจารย์ไปใช้ในชีวิตประจำวัน เพราะว่าคุณธรรมถือเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด เป็นจุดเริ่มต้นของการทำความดี คนเราจะทำความดีได้ก็ต้องมีคุณธรรมประจำใจ คำว่าคุณธรรมก็คือสิ่งที่ ดีๆที่มีอยู่ใน จิตใจของคนเรา คุณธรรม การที่คนเราจะพูดดีจะทำดีได้ก็ต้องมาจากคิดดีก่อน คือคำว่าคิดดีนี่แหละเป็นความหมายมาจากคำว่าคุณธรรม เมื่อคนเราคิดดีมีความคิดที่ดีการกระทำหรือคำพูดต่างๆก็ย่อมจะถูกต้อง นักเรียนโรงเรียนของเราก็เหมือนกันเมื่อได้รับการฝึกอบรมคุณธรรม ปลูกฝังความดีไว้ในความคิด เขาก็จะเป็นเด็กที่ดีของครูบาอาจารย์เป็นเด็กที่ดีของคุณพ่อคุณแม่เป็นเด็กที่ดีของสังคมต่อไป เจริญพร
ที่ได้สนทนากับท่านพระอาจารย์ถึงกิจกรรมต่างๆที่พระอาจารย์ได้นำพระพุทธศาสนาเข้ามามีบทบาทสำคัญในโรงเรียนจึงเป็นที่มาของอัตลักษณ์โรงเรียนวัดชัยชนะสงครามที่ว่าคุณธรรมนำชีวิต สวัสดีค่ะ